สวัสดีครับเรามาดูเทคนิคการติดฝ้านะครับนี่คือเหล็กฉากครับอันดับแรกเลยเราต้องวัดระดับนะครับ วัดระดับเสร็จ เราก็ใช้เหล็กระดับ วัดระดับเสร็จ ติดเหล็กฉากรอบครับรอบที่เรา จะปู
มันมีครีมอันนี้ยังมา
พอเหล็กฉากเสร็จ รอบแล้วติดรอบแล้วก็ ใช้ตัวทีครับตัวทีนี่คือตัวกั้นระหว่างห้องคือห้องไง ที่วางฝ้าครับ พอกั้นตัวทีเสร็จ ก็ครับขั้นตอน ยึดตัวทีใช่ไหม
อืม
ขั้นตอนยึดตัวทีนะครับ
มุงลวด
ออกงานทุกวันเลย
มันไม่เคยถ่ายเอาไม่ได้ นี่ครับขั้นตอนรัดตัวทีครับ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ เราก็มาแบ่งปันกัน เราก็จะตีเหล็กฉากรอบห้องนะครับ
สนิมแดกผูกแล้ว
เทคนิค
แม่งดูดิ
พูดจาสุภาพหน่อยครับเด็กๆฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้โห
เดี๋ยว แล้วก็ดูกันเรื่อยๆครับเทคนิคการ ผูกเลือดกับ ตัวทีนะครับ เอาภาพมาแบ่งปันกัน เดี๋ยวเราจะมีการมุงให้ดูด้วยนะว่าเป็นแบบไหน นี่คือขั้นตอนการมัดลวดนะครับ เทคนิคการมัดลวดก็คือ ช่างเขาบอกเทคนิคให้ครับเขาไม่ห่วงครับเราต้องกระตกให้แน่นครับ เพราะเกิดเราไม่กระตก การใช้งานของ ฝ้ามันทำให้ ห้อย ฝ้าจะห้อยกระตกอย่างนี้นะครับเนี่ย
หย่อน
ถ้าเรากระตก ฝ้าจะไม่ห้อย ก็เอาไปดูได้ครับเพื่อนเห็นช่างไหนไม่ทำตามนี้แสดงว่าเขาไม่จริงใจกับเราครับ นี่เขาบอกเคล็ดลับเลยเขาขายให้เลยนะครับ ขายมือแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเราดูเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะดูวิธีการ นะครับ นี่ครับฝ้าที่เราจะติดนะครับเป็นแบบนี้ครับลายดอกแก้วครับ
หลายดอก
ตัวนี้จะไม่มีลายฝุ่น
นี่เราจับ
สามารถปาดได้อยากย้ายไม่เกาะ
นะครับนี่ครับช่างเขาแนะนำว่า จะไม่มีตัวฝุ่นปัดฝาดได้หยักใยไม่เกาะ ลายดอกแก้วใช่ไหม
ลายดอกแก้ว
นะครับ
สนใจ
ครับ
ติดฝ้า
ขั้นตอนที่เราติดอย่างนี้ครับ
มันจะติดฝ้าเลยอะแต่อันนี้ไม่ติด
แผ่นฝ้า
ที่บ้านเขาก็จะเปลี่ยน
นี่ครับ นี่ครับขั้นตอนติดฝ้าครับนี่ครับ สวยงามครับจากห้องไม่มีอะไรพอติดฝ้าแล้วโอ้โหสวยมากๆครับ นี่ครับง่ายๆครับ แต่ก็ต้อง มีฝีมือ พี่ช่างเขาแบ่งเทคนิคให้ดูครับเป็นความรู้ครับ เขินเขินเขินครับเริ่มเขินนิดหน่อยเริ่มเข้าไม่ได้
แคบ
แคบแคบแคบนี่ครับ
เตี้ย
พอช่องนี้เขาก็ต้องตัดแบ่งครึ่งก็ต้องใช้ฝีมือในการตัดก็มีเครื่องตัดให้ได้ต้องตัด
มันมีเศษมันเหลือเศษแค่3
แบบ
ก็เลยขยาย
รอบเสาเลยนะเนี่ยต้องตัดตอนนี้นะ
ให้มันจะดูไม่น่าเกลียด
ต้องตัดตามเสาเลยใช่ไหมใช่ไหมช่าง
เล็กกว่านี้ เล็กกว่าอันนี้
เราต้องตัดฝ้าตามเสาเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ฮะแต่เดี๋ยวต้องฝีมือครับ
ต้องโค้งต้องโค้ง
ต้องโค้งตามเสาแล้วก็จะออกมาแบบนี้ครับ อัปเดตข้อมูลดีร้อยผลนะครับ